นี่ครับปูครับ ต้นนะครับปู2ตัวนะครับ ผมเอาแค่2ตัวนะครับต้องปูสดเท่านั้นนะครับ นี่ครับอันนี้ก็หอยเชอรี่นะครับที่ผมเจาะไว้นะครับมันจะมีน้ำใสๆเยิ้มออกมานะครับ นี่ครับ เนี่ยเหมือนกันเลยครับ เนี่ยวิธีการ สูตรเหยื่อนะครับทำเหยื่อนะเนี่ยครับตะปูเกลียวนะครับที่ผมเจาะนะครับ นะครับ อันนี้ครับเนี่ยนะผมกรรไกรนะครับผมว่าจะตัดปูนะครับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับปู นะครับ นี่ครับลันที่ผม กองไว้นะครับเยอะแยะนะครับ เนี่ยผมจะเลือกเฉพาะ บางส่วนนะครับเนี่ยอย่างเช่นกระสอบถุงสีเหลืองนะครับผมจะเอาไปใส่นะครับนี่ครับ อันนี้ก็ลันนิ้วครึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้2นิ้วครึ่งนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับขออภัยครับลัน2นิ้วนะครับไอ้ที่เหลือเนี่ยก็100 กว่ากระบอกนะครับทั้งหมดนะครับถ้าใส่หมดนี่ผมว่า เหนื่อยนะครับอันนี้ก็รอบ ไว้ใส่ตามทุ่งนานะครับเพื่อได้ปูได้หอยนะครับเนี่ยครับ เลยทำไว้เล็กๆเก็บไว้ก่อนนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็รันกันเยอะนะถ้าใครใส่ได้เยอะเป็นร้อยเนี่ยผมเล่นเอาผมจะเหนื่อยนั่นนะแต่ส่วนมากผมก็ใส่พอประมาณนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับ นะครับใส่แค่นี้ครับแต่ว่าผมใส่ทุกวันนะครับ เนี่ยครับ รันก็10 กว่ากระบอกนะครับ เนี่ยวิธี ใส่นะครับเนี่ยเป็นรันซิ่งนะครับเนี่ยครับ นะครับ นะครับมันเดี๋ยว เริ่มอันนี้ก็ตุ่มนะครับ บางทีอยากเปลี่ยนแนวบ้างก็ใส่ตุ่มนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็อันนี้ดักกุ้งดักอะไรอันนี้มันขาดแล้วนะครับเลยไม่ได้ใส่นะครับ นะครับ นี่ นะครับเอามาเริ่ม เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะตัดปูนะครับ เอากรรไกรตัดปูนะครับ ว่าบางท่านอาจจะสงสัยว่าปูตัวเดียวตัดได้10 กว่าชิ้นเลยนะครับใช่ครับเนี่ยผมตัดแบบนี้ครับเนี่ยหนึ่ง เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ย ผมจะตัดชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ปูตัวหนึ่งก็ตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่ก็ได้10 กว่ากระบอกนะครับ นะครับตัวไหนกล้ามันก็ตัดเป็น2นะครับ นี่ครับ นะเห็นชัดไหมครับนี่ครับ นะก็ตัดแบบนี้นะครับ เนี่ยผม นี่ครับ ตอนนี้เลยวันนี้เลยสาธิตให้ท่านดูนะครับวิธีการ ทำนะครับ ต้องสดเท่านั้นนะครับปูนะครับอันนี้กระดองก็ตัดเป็นสองครับกระดองปูนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทีนี้ก็เขย่านะครับเขย่าให้มันเข้ากันนะเพราะว่าน้ำเยิ้มๆจากหอยเชอรี่นะครับ มันจะได้ซึมเข้าไปในหอยบ้างอะไรนิดหน่อยครับมีเพื่อ ได้มีกลิ่นนะครับ นี่ครับนะ แล้วก็ต้องทิ้งไว้สักพักแล้วก็เขย่าอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับ นี่ครับ วิธีใส่ก่อนนี่ครับเดี๋ยวนี้ผมจะใส่ให้ท่านดูนะครับ ผมก็ใส่มาเยอะนะครับหอยเชอรี่ประมาณ4ตัวนะครับ มานี่เนี่ยอันนี้มันใหญ่นะแต่นั้นมันตัวเล็กไม่มีนะเลยใส่ขนาดนี้ไปก่อนนะครับมันก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ นะครับเนี่ยใส่มาเนี่ยและปูเนี่ยครับปูชิ้นเล็กๆเนี่ยนี่ครับเขาใส่เข้าไปเลยครับอันนี้ทำแบบล่อกลิ่นนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยแบบนี้ง่ายๆนะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ทั้งหมดก่อนนะครับ นะครับแต่จะใส่หมดเรียบร้อยแล้วนี่ก็น้ำแล้วเอาน้ำมาทานะครับ ทาตามกระบอกตามอะไรก็ตามงาตามอะไรนะครับที่มันเหลือจาก ที่มันเหลือก้นถังนะครับเล็กๆนะครับเนี่ยเอามาทา เนี่ยขณะผมทายังได้ยินได้กลิ่นปูนะครับ นิดๆครับเนี่ยแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้ และอยู่ที่หมายด้วยนะครับ เอาทีนี้ผมไปใส่ก่อนนะพรุ่งนี้เช้าไปยกดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่วงเช้าไปดูนะครับนี่ครับ อันนี้ช่วงเช้านะครับผมไปมาดูเลยครับพอไม่ได้ถ่ายตอนใส่นะครับเอาเริ่มกันเลยนะครับ เนี่ยครับเนี่ยผมก็สอดตามพงหญ้านะครับ เนี่ยครับเนี่ยเมื่อคืนนะฝนตกนะครับน่าเห็นหัวแล้วครับนี่ครับเนี่ยตัวอาจจะไม่ใหญ่นะครับเห็นหัวนะครับ เนี่ยเลยผมปักกิ่งไม้นิดหนึ่งครับไม่ให้ขยับนะครับ เข้าแล้วนะครับรันแรกเนี่ยนะครับ เมื่อคืนฝนตกด้วยนะครับน้ำก็เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ อ้าวมีปลิงเกาะด้วยนะครับไม่น่าปลาไหลเฉานะครับมีปลิงจุดอ้าวดูต่อไปนะครับ เนี่ยฝนตกเมื่อคืนเนี่ยน่าลุ้นนะครับเนี่ยรันเกือบท่วมนะครับ เนี่ยเหลือนิดเดียวนะครับไปดูกันนะครับ นี่เห็นไหม สุดยอดนะโอ้โหเด้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บแข็งแรงนะครับโอ้โห เนี่ยตัวนี้ประมาณ5ขีดได้มั้งครับเนี่ยมันกลับหัวได้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยได้แล้วนะครับ มันเป็นที่หมายด้วยและเป็นที่ช่วงฝนตกน้ำเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเอาดูต่อไปนะครับ เนี่ยสอดไว้ใต้ต้นไม้ต้นอะไรนะครับเนี่ยลมสอดไว้นะครับ เนี่ยครับ เหลือนิดเดียวนะครับน้ำจะเกือบท่วมนะครับ ถ้าท่วมหมดเนี่ยถ้าปลาไหลเข้าเนี่ยตายนะครับอันนี้พอดีแล้วเหลือนิดเดียว เกือบท่วมนะพอดีไปดูทันนะครับ ปึ๊บ เงียบนะครับไม่เข้านะครับอ่ะดูต่อไปนะครับ นะครับ เนี่ยมันใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวเลยซอสดูนะครับ นะดูไปนะครับ มันจะมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะธรรมดานะครับ อันนี้เบานะครับเนี่ยครับไม่เข้านะครับ ดูต่อไปนะครับ เนี่ยครับผมเนี่ยครับน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยผมก็เลยสอดไว้เนี่ยตามหญ้านะครับเนี่ยครับสอดไว้เนี่ยง่ายๆนะครับ เนี่ยครับเหลือนิดเดียวจะท่วมนะครับ เนี่ยครับ <laughs> เหลือนิดเดียวอ่ะเดินดู นะเนี่ยครับ น้ำมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ได้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ เข้า2ตัวด้วยนะครับ โอ้โหเนี่ยแบบนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ แบบนี้ต้องแบบนี้นะครับที่ผมใส่ประจำอ่ะดูต่อไปนะครับ ผมก็สอดวางแล้วเอาใบไม้โปะปิดไว้นะครับ จะเข้าไหม ทอดส่วน นะครับ มาดูกันนะครับ เบานะครับไม่เข้านะครับเงียบกริบนะครับดูต่อไปนะครับ เนี่ยครับ ดีแล้วน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ ในป่ารกๆนี่ครับเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็2ตัวนะครับเหมือนกันกับ2ตัวตะกี้นะครับที่ผ่านมานะครับ เนี่ย2ตัวเหมือนกันนะครับ เนี่ยใช้ได้นะครับโอเคเลยนะครับ เนี่ยครับ นะดูต่อไปนะครับ เนี่ยตามหญ้าเนี่ยผมก็เสียบไว้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เหลือนิดเดียวเกือบท่วมนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับนี่ครับวันนี้ได้ตัวใหญ่นะครับ โอ้ดูแล้วประมาณน่าจะประมาณ5 ขีดกว่านะครับหนักตื้อเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหสุดยอดเนี่ยครับ น่าจะเป็นจังหวะช่วงน้ำเพิ่มด้วยนะครับฝนตกด้วยนะครับ เนี่ยช่วง น้ำเพิ่มนะปลาไหลมันจะออกนะครับเนี่ยสุดยอดแล้วนะครับแบบนี้นะครับ อ่ะดูต่อไปนะครับ นะครับเนี่ย ดูในป่าในรกๆแบบนี้นะเสียบแอบข้างๆนะครับ เนี่ยครับนะดูก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่หนักนะครับเรียบร้อยอันนี้ครับหนักเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวใหญ่นะเนี่ยหนักนะครับเอาดูกันนะครับ ปืด นี่เห็นไหม สุดยอดหอยเชอรี่ผสมปูนาเนี่ยสดๆเนี่ยถือว่าผ่านนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปยกที่เหลือนะครับอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวได้ไปสรุปกันอยู่ที่บ้านนะครับ เนี่ยครับมาถึงบ้านแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ ไปยกอีกที่หนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยโอเคเลยนะเนี่ย แต่ที่ไซรันนะฝนตกนะแต่ที่นี่ที่บ้านผมเนี่ยไม่ตกนะครับเมื่อคืนไม่ตกนะครับ มาดูกันนะครับ ผมว่าสุดยอดแล้วนะครับที่ผมใส่ประจำนะครับ นี่ครับเนี่ยผมดูแล้วเหมือนน้ำหนัก3 โลกว่ามั้งเนี่ย เดี๋ยวได้ลองเทให้ท่านดูนะครับ ผมชอบตัวใหญ่เนี่ยครับเนี่ย5 ขีดเนี่ยนะ2 3 4 ตัวนี่แหละเดี๋ยวเทดูนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ เนี่ยครับโอ้โห ถือว่าผ่านนะครับ เนี่ยครับเนี่ยหอยเชอรี่นะที่ผมเจาะแล้วก็ผสมกับปูนานะครับโยนทิ้งไปเลยนะครับ เนี่ยผมดูแล้วโอ้โหเนี่ยอันนี้ประมาณ5 ขีดนิดๆนะครับอันเนี้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆนะ3-4 ตัวนะครับ ดูรวมแล้วผมดูแล้วผมสงสัยนะ ผมมือที่ผมยกติดกับน้ำด้วยนะลองไปชั่งน้ำหนักดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ มาใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะได้กิโลนะครับนี่ครับ เนี่ยที่ผมแปลนไว้นะครับเดี๋ยวเราไป ใส่รวบรวมดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเทใส่ก่อนนะครับ นี่ครับ อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับว่าน้ำหนักจะได้กี่โลนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เนี่ยว่างเปล่าอ้าวทีนี้วางเลยนะครับ ไอ้ตะข่ายเปล่าเนี่ยก็น้ำหนักขีดหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่ครับเนี่ยวางเลยนะครับ นี่เห็นไหม4 โล 2 ขีดนะครับ4 โล 2 ขีดนะครับก็เท่ากับได้4 โลนะครับประวัติตัดไอ้ตัว ตะข่ายเขียวออกนะครับ ประมาณ4 โลนะครับเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ เนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเหยื่อปูนะครับผสมหอยเชอรี่นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ